เรื่องป่านี้ข้าพเจ้าก็พูดถึงเป็นประจำและไม่ย่อท้อที่จะพูดต่อไปเพื่อชักชวนให้คนไทยรักษาป่าอย่าตัดไม้ทำลายป่าจะทำให้ฝนฟ้าแล้งได้การมีป่าทำให้มีน้ำเพราะป่าเป็นต้นน้ำลำธารของแม่น้ำทุกสายในประเทศไทยต้นไม้ช่วยดูดซับน้ำไว้ใต้ดินช่วยต้านความแรงของน้ำป่าเป็นแหล่งของสมุนไพรและของป่าและเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าและช่วยลดภาวะโลกร้อนไว้ได้ด้วย ดังนั้นการที่ท่านทั้งหลายช่วยปลูกป่าทั่วประเทศจึงเป็นประโยชน์มากพระราชดำรัสในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2553
มีป่า มีน้ำ มีอาหาร มีชีวิต
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 9 อุบลราชธานี มีชื่อเดิมว่า สำนักงานป่าไม้เขตอุบลราชธานี ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2495 เป็นหน่วยงานบริหารราชการส่วนกลางสังกัดกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รับผิดชอบบริหารจัดการในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ 6 จังหวัดได้แก่ จังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ ยโสธร อำนาจเจริญ และมุกดาหาร อีกทั้งยังมีหน้าที่ในการดูแล ป้องกัน อนุรักษ์ และฟื้นฟูกลุ่มพื้นป่าที่ 7 และ 8 ที่ได้จากการแบ่งกลุ่มป่าที่สำคัญของประเทศ 19 กลุ่มป่า นั่นคือกลุ่มพื้นป่าภูพานบางส่วน และกลุ่มพื้นป่าพนมดงรักผาแต้ม ประกอบด้วยพื้นที่อุทยานแห่งชาติจำนวน 6 แห่ง เนื้อที่ 947,187 ไร่ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าจำนวน 6 แห่ง เนื้อที่ 1,301,791 ไร่ และวนอุทยานจำนวน 5 แห่ง เนื้อที่ 34,697 ไร่ รวมมีเนื้อที่ป่าอนุรักษ์ที่อยู่ในความดูแลรับผิดชอบทั้งหมดจำนวน 2,283,675 ไร่ ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นชายแดนติดต่อกับประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และราชอาณาจักรกัมพูชา บางช่วงมีแม่น้ำโขงเป็นอาณาเขต โดยพื้นที่ป่ารอยต่อระหว่างชายแดนไทย ลาว และกัมพูชา บริเวณอุทยานแห่งชาติภูจองนายอย ได้ชื่อว่าเป็นดินแดนสามเหลี่ยมมรกต เนื่องจากสภาพป่าที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ มีความเขียวขจีคล้ายกับสีของมรกต เป็นอาณาบริเวณกว้าง ในการบริหารจัดการของสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 9 อุบลราชธานี อยู่ภายใต้กรอบวิสัยทัศน์ที่ว่า
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 9 อุบลราชธานี มีการบริหารจัดการภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า ระบบนิเวศหลากหลาย ทุกภาคส่วนร่วมใจ อนุรักษ์ฟื้นฟู ทรัพยากรป่าไม้ และสัตว์ป่าให้ยั่งยืน ควบคู่ไปกับวัฒนธรรมขององค์กรคือ สามัคคีพิทักษ์ภัย เป็นมิตรจริงใจเคารพไหว้อาวุโส และมีค่านิยมขององค์กรอันได้แก่ ร่วมใจทำงานบนพื้นฐาน ข้อมูล เพิ่มพูนความรู้ คู่คุณธรรมนะครับ
โครงสร้างการบริหารงานของสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 9 อุบลราชธานี แบ่งออกเป็น 7 ส่วน 3 กลุ่มงาน และ 1 ศูนย์ ดังนี้ 1. ส่วนอุทยานแห่งชาติ มีหน่วยงานภาคสนามในสังกัด ประกอบด้วยอุทยานแห่งชาติจำนวน 6 แห่ง และวนอุทยานจำนวน 5 แห่ง 2. ส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่า มีหน่วยงานภาคสนามในสังกัด เป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าจำนวน 6 แห่ง และสถานีพัฒนาและส่งเสริมการอนุรักษ์สัตว์ป่าจำนวน 1 แห่ง ดำเนินงานด้านการลาดตระเวน ป้องกันการบุกรุกทำลายทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า ควบคู่กับการส่งเสริมและพัฒนางานด้านการป่าไม้ การประชาสัมพันธ์ให้ราษฎรที่อาศัยอยู่ตามแนวเขตพื้นที่ป่าอนุรักษ์ มีความรู้ ความเข้าใจ ถึงคุณค่าของป่าไม้และสัตว์ป่า 3. ส่วนควบคุมและปฏิบัติการไฟป่า มีหน่วยงานภาคสนามในความรับผิดชอบ เป็นสถานีควบคุมไฟป่าจำนวน 11 แห่ง ดำเนินงานด้านการควบคุมไฟป่า รวมทั้งการประชาสัมพันธ์และรณรงค์ป้องกันไม่ให้เกิดไฟป่า โดยมีการจัดงานรณรงค์ให้ปลอดควันพิษจากไฟป่า ในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ของทุกปี 4. ส่วนอนุรักษ์และป้องกันทรัพยากร กำหนดแผนปฏิบัติการด้านการป้องกันและอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ สัตว์ป่า และพันธุ์พืช ดำเนินงานเกี่ยวกับคดีและของกลาง 5. ส่วนจัดการต้นน้ำ ดำเนินการส่งเสริมให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์แหล่งต้นน้ำลำธาร พร้อมทั้งให้การสนับสนุนการจัดหากล้าไม้ เพื่อส่งเสริมการปลูกป่า 6. ส่วนฟื้นฟูและพัฒนาพื้นที่อนุรักษ์ ส่งเสริมการปลูกป่าและการอนุรักษ์ดินและน้ำ เช่นการจัดทำฝายต้นน้ำลำธาร ดำเนินงานด้านการบำรุงป่า มีหน่วยงานอยู่ในความรับผิดชอบคือ ศูนย์ปฏิบัติการโครงการปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติ และโครงการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติ ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์อย่างยั่งยืน เพื่อลดภาวะโลกร้อน 7. ส่วนอำนวยการ รับผิดชอบงานบริหารทั่วไป งานธุรการ งานสารบรรณ และงานด้านบุคลากร 8. กลุ่มงานวิชาการ ศึกษาและรวบรวมข้อมูลด้านความหลากหลายทางชีวภาพ และถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆ รวมทั้งสนับสนุนการมีส่วนร่วมของชุมชนแบบบูรณาการ ในการรักษาคุณภาพระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อม 9. กลุ่มประสานงานโครงการพระราชดำริ รับผิดชอบดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการพัฒนาการป่าไม้ในเขตพื้นที่เฉพาะ และโครงการหมู่บ้านพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อม 10. กลุ่มงานกฎหมาย ให้คำปรึกษาด้านข้อกฎหมาย และกฎระเบียบต่างๆของทางราชการ รวมทั้งดำเนินงานคดีเกี่ยวกับการป่าไม้ 11. ศูนย์สารสนเทศและการสื่อสาร ดำเนินงานด้านการประชาสัมพันธ์ เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมของสำนัก การผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆ ดำเนินการพัฒนาระบบอินเทอร์เน็ตและอินทราเน็ตของสำนักงาน นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานส่วนกลางในสังกัดกรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช ที่ปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่ของสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 9 อุบลราชธานี ได้แก่ สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าจุฬาภรณ์ ศูนย์ปฏิบัติการไฟป่าอุบลราชธานี ศูนย์ปฏิบัติการภูมิสารสนเทศอุบลราชธานี ด่านตรวจสัตว์ป่าช่องเม็ก ด่านตรวจสัตว์ป่าช่องจอม ด่านตรวจสัตว์ป่ามุกดาหาร สวนพฤกษศาสตร์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือดงฟ้าห่วน สวนรุกขชาติอุบลวนารมย์ และศูนย์สาธิตการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกด้านป่าไม้ที่ 3 การดำเนินงานของสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 9 อุบลราชธานี ได้จัดอบรมให้ความรู้ด้านภูมิสารสนเทศ รวมทั้งการใช้เครื่องมือต่างๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ในการลาดตระเวนเพื่อป้องกันรักษาป่า รวมทั้งเป็นการศึกษาความหลากหลายทางชีวภาพในพื้นที่รับผิดชอบของสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 9 อุบลราชธานีอีกด้วย ทั้งนี้ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 9 อุบลราชธานี มีความมุ่งมั่นที่จะพิทักษ์ รักษาทรัพยากรธรรมชาติ ป่าไม้และสัตว์ป่า โดยอาศัยความร่วมมือจากองค์กรต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน โดยเฉพาะประชาชน ที่อาศัยอยู่บริเวณแนวเขตพื้นที่อนุรักษ์ ซึ่งถือว่าเป็นกำลังสำคัญในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้ ให้คงอยู่ยั่งยืนตลอดไป
จะเป็นศัตรู กับกระบวนการตัดไม้พยุง ทุกรูปแบบ เพื่อพิทักษ์รักษา ไม้พยุงและผืนป่า ให้อยู่คู่แผ่นดิน หากข้าพเจ้า หรือผู้หนึ่งผู้ใด มีส่วนเกี่ยวข้อง ให้การสนับสนุน ทรัพยากรป่าไม้
และทำลายทรัพยากรป่าไม้
ขอให้ได้รับ ความหายนะ และมีอันเป็นไป หากข้าพเจ้า ได้ประพฤติปฏิบัติดี ตามที่ให้สัตย์ปฏิญาณไว้ ขอให้มีความเจริญ รุ่งเรือง มั่งคั่ง นับแต่นี้สืบไป
นับแต่นี้สืบไป